สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็เนื่องจากหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเลยฮะถือว่าพักใหญ่ประมาณสัก10 วัน นะฮะ หลายหลายคนก็น้องๆหลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ พี่หายไปไหนทำไมไม่ตอบคำถามมันมี inbox มีอะไรมาพอสมควรเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาคุยแล้วก็จะมาเล่าเรื่องด้วยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับ ที่ผ่านมาในช่วงเวลา10 วันที่ผ่านมานะแล้วมันก็จะได้ไม่ต้องห่วงด้วยเนาะหลายๆคนผมว่าก็ยังมีน้องๆหลายคนที่รู้สึกเป็นห่วงนะยังมีสอบถามเข้ามาทาง inbox อะไรประมาณนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้ตอบใครเนื่องจากมันเป็นช่วงที่เวลาที่แบบเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะประมาณนั้นอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะฮะก็ ที่หายไปก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าเกิดเป็นไข้ อันนี้เดี๋ยวเล่าจากจุดเริ่มต้นเลยแล้วกันก่อนที่เราจะทราบว่าเราเป็นไข้อะไร ประมาณนั้นฮะช่วงปกติผมล่าสุดที่ผมทำคลิปอยู่ มัน อันนี้ก็ถ้าย้อนไปดูว่าประมาณ10 วันที่แล้วนะฮะ แล้วก็ปกติ ร่างกายเราปกติชีวิตปกติก็คือเราก็ทำงานกลางคืนอะไรเนี้ยตัดต่อประมาณนั้นช่วงกลางคืนนะเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วนะ แล้วก็พอทำเสร็จก็ประมาณสักเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยพักเที่ยงคืนตีหนึ่ง ผมก็ทำเหมือนเดิมชีวิตประจำวันแล้วก็อยู่ๆก็ปกติจะนั่งยองๆเนี่ยเรานั่งยองๆน้ำหนักเราเยอะนี่ผมน้ำหนักเยอะนี่เธอดูว่าตอนนี้ผอมลงไปเยอะเลย <laughs> จะเรียกว่าผลพลอยได้ก็เรียกว่างั้นดีกว่าเนาะเรียกว่าผลพลอยได้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันนะมันก็ชาไปเรื่องปกตินะชาขาชาตัวเป็นเรื่องปกติแล้วก็อยู่ๆก็ไปนอนตามปกติแหละพอนอนตกพักประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมีอาการคือหนาวสั่นหนาวเลยหนาวสั่นหนาวแบบเรียกว่ามันจะผมว่าอาการที่ผมรู้สึกตอนนั้นมันจะคล้ายกับเราเป็นโควิดตอนก่อนเราเคยเป็นโควิดมาเรารู้สึกว่ามันหนาวแล้วมันเจ็บขาเจ็บแข้งอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนปวดเมื่อยปวดตัวเหมือนคนที่กำลังจะไม่สบายประมาณนั้นนะอันนี้เล่าให้มันเป็นไกด์ให้เห็นเลยว่าตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุตรงนี้นะฮะก็รู้สึกเหมือนเราจะป่วยอะไรนะเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวก็ นอนไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวก็เหงื่อออก คือมันเป็นคืนนั้นเลยอยู่ๆมันก็เป็นคืนนั้นเลยโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันอะไรรู้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาเฉยๆ ก็เอาไงดีก็ลุกไปแล้วก็ไปเอาพารามากินนะยาพารา ต้องบอกเดี๋ยวจะบอกอีกว่าทำไมพาราก็มีผลทำให้เกิดเรื่องนี้ มากขึ้นด้วยนะฮะตอนนี้คือยังไม่รู้อะไรว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะฮะก็คือเพราะเข้าใจว่าเป็นหวัดปกติเนื่องจากเรานอนดึก บ่อยๆเนาะนอนดึก2วันติดเลยรู้ว่ามันจะน็อกแล้วประมาณนั้นคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะก็ ยังฝืนอยู่นะฮะยังฝืนอยู่ก็ยัง นอนไปก็พยายามนอนอะไรไปหลับไป แล้วก็กลางวันผมก็ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนเหมือนเดิมอันนี้ยังใช้ชีวิตได้ปกตินะยังรู้สึกปกติอยู่ยังมีแรงมีเรี่ยวมีแรงอยู่ ขับรถไปส่งลูกกลับมาก็เลยกลับมานอนพัก พอนอนพักได้เท่านั้นแหละมันก็รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีแรงไม่มีแรงเลยแรงมันแบบ หายไปหมดนะฮะมันรู้สึกแบบ แม้แต่จะลุกขึ้นเดินอ่ะยังไม่มีแรงเลย ประมาณนั้นนะฮะมันแบบมันหายไปเลยนะฮะแรงอยู่แรงเราหายไปเฉยๆอ่ะเราก็เอ้ยมันผิดปกติแล้ว ก็ไงดีก็มีไทลีนอนก็กินไทลีนอนไปต่อกินยาต่อเพราะเราเข้าใจว่าเราเป็นไข้ปกติทั่วไปนะเนื่องจากเราแบบนอนดึกอะเนาะ สุขภาพเราอาจจะไม่ดีตรงนั้นมันติดติดกันหลายคืนคิดว่าอย่างนั้นก็เลยกินไทลีนอนกินอะไรปกติทั่วไปก็ผ่านไปอีกคืนนึงอีกวันนึงตอนนี้ก็เหมือนเดิมยังแบบพอที่จะฝืนมีแรงต่อไปได้ยังขับรถยังพาส่งลูกไปโรงเรียนอะไรอยู่นะแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมตอนช่วงกลางวันขึ้นไปนอนเข้ามานอนในห้องก็คือตอนนั้นก็เริ่มจะไม่ทำงานแล้วนะไม่ได้นอนดึกอะไรก็คือเริ่มนอนซะมากกว่าแล้วอันนี้รู้สึกแล้วว่าแบบโหต้องเป็นไข้แน่เลยเป็นไข้แบบอะไรสักอย่างอ่ะที่มันเหนื่อยมันล้านะฮะประมาณนั้นก็เลยก็การเขาก็เห็นว่าไม่ไหวนะฮะเขาก็เลย โทรตามพี่บ้างอะไรบ้างนะฮะก็เลยได้ไปโรงพยาบาลนะฮะก็ไปโรงพยาบาลก็เลยอันนี้ข้ามขั้นตอนไปรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวผมจะบอกไปเลยแล้วกันว่าตรวจแล้วมันเจอกับอะไรตอนแรกเราตรวจไม่เจอเพราะว่าเราไม่ได้เน้นไปตรงนั้นนะฮะ ก็สุดท้ายก็คือเป็นไข้เลือดออกนะฮะไข้เลือดออกแต่ว่าตอนที่ผมไปตอนไข้เลือดออกเนี่ยหมอเป็นคนวัดค่าของเกล็ดเลือดเนี่ยผมอยู่ที่ 36,000 ตอนนั้นนะคือไปคือ 36,000 แล้วนะ ก็คือแบบร่างกายเราอ่อนเพลียเต็มที่แล้วถามว่าลุกขึ้นยืนเดินได้ไหมก็ยังได้อยู่นะแต่ว่า หมอบอกว่ามีโอกาสที่จะวูบสูงมากนะมันก็คือจะวูบเพราะว่าเกล็ดเลือดเราต่ำลง มากๆนะฮะจากเกล็ดเลือดปกติอันนี้ผมก็จะไม่ได้วิชาการมากนะก็ว่าให้เป็นคร่าวๆก็แล้วกันแต่นี้สาเหตุคือมาจากยุงลายนี่แหละยุงกัดนะฮะก็คือยุงกัดมันกัดยังไงเดี๋ยวผมบอกว่ายุงกัดคือมันเป็นยุงที่เขา ไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออกมานะฮะแล้วก็เขามากัดเราต่อนะเลยทำให้ไข้เลือดออกนะมันแพร่มาหาเราเพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันแพร่จากยุง ไปหาคนนะฮะมันจะไม่ได้เกิดจากคนสู่คนนะฮะเหมือนเราถ้าเราป่วยอยู่แล้วลูกที่บ้านเราไอใส่เขาก็ไม่มีผลเพราะว่ามันเกิดจากยุงสู่เรานะฮะเช่นถ้ายุงตัวนั้นมากัดผมเสร็จปั๊บดูดเลือดผมไปปุ๊บ ไปกัดลูกผมต่อลูกผมก็จะเป็นไข้เลือดออกเหมือนกันแบบนี้นะฮะยุงไปหาเป็นตัวพาหะนั่นเองนะฮะทำให้เกิดตรงนี้ ก็อันนี้เราก็จะไม่โทษใครในรอบแถวนี้ก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วเราเองเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นประมาณนั้นนะฮะก็อยากจะให้แบบทุกท่านนะจะได้แบบมีข้อมูลเผื่อเบื้องต้นเราไม่ทราบมาก่อนว่าเอ๊ะถ้าอาการแบบนี้มันเข้าข่ายหรือเปล่าก็จะได้ป้องกันตัวนะฮะเพื่อไม่ให้เกล็ดเลือดมันลงต่ำเท่ากับที่ ผมเจอนั่นเองนะฮะผมไปเข้าโรงพยาบาลเสร็จปั๊บเกล็ดเลือดวัดมาได้ก็คือเจาะเลือดไปนะเจาะเลือดจากเราไปอันนี้ต้องบอกว่า ใครที่เป็นไข้เลือดออกใครเคยเป็นมาก่อนจะเข้าใจเลยว่าถ้าภาวะเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยเราจะโดนเจาะแบบ ซูเปอร์เจาะ <laughs> เจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วเจาะอีกนี่ผมน่าจะร่วมๆกับในแขนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ เพราะต้องเจาะตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าภาวะเกล็ดเลือดเราต่ำไอ้เกล็ดเลือดตรงเนี้ยมันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นภูมิคุ้มกันให้เรานี่แหละนะฮะเมื่อไหร่เราเกล็ดเลือดเราต่ำภูมิคุ้มกันเราก็ต่ำลงนะฮะมันจะทำให้เราแบบรู้สึกวูบรู้สึกแบบคือไม่ได้รู้สึกวูบแหละเราไม่รู้ตัวเลยถ้าเราวูบขึ้นมาเราจะไม่รู้ตัวเลยเราจะหัวฟาดพื้นไปเสียชีวิตไปเลยประมาณนั้นครับก็ถือว่าร้ายแรงพอสมควรนะฮะประมาณนั้น พอผมเข้าไปที่ โรงพยาบาลก็ อย่างที่บอกคือไปที่ 36,000 นะฮะเพราะว่าปกติแล้วเกล็ดเลือดของ คนปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะประมาณ 140,000 นะฮะ 140,000 หรือ 150,000 ขึ้นไปนะฮะไปประมาณไปจนถึง 200,000 400,000 อะไรประมาณนั้นนะมันก็จะเป็นเกล็ดเลือดของปกติคือเกล็ดเลือดมันจะสร้างขึ้นแล้วมันก็จะหายไปสร้างขึ้นแล้วก็จะหายไปนะสร้างขึ้นแล้วก็ถูกทำลายไปสร้างขึ้นแล้วก็ถูกทำลายไปมันจะเป็นแบบนี้ในระบบร่างกายของมนุษย์เรานะแต่ของผมเกล็ดเลือดผมมันไม่ถูกสร้างขึ้นมามันมีแต่หายไปหายไปหายไปทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียอ่อนล้านะฮะทำให้แบบ เรียกว่าเดินไม่ได้เลยสมองอะสั่งการได้สมองเรารับรู้หมดนะแต่ว่า ตัวเราเนี่ยมันแขนเขินมันไม่ยกไม่ไหวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเกล็ดเลือดเราต่ำลงจากนั้นก็ นอนอยู่โรงพยาบาลก็ทำให้หมอก็อันนี้ต้องบอกว่าไข้เลือดออกไม่ได้มีวัคซีนก็คือต้องรักษาตามอาการตามเท่าที่เห็นเขาก็ห้าม ลุกจากเตียงห้ามลงจากเตียงอะไรทุกอย่างฉี่เฉอต้องทำอยู่บนเตียงหมดเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เราใช้พลังงานออกไปเพราะยิ่งเราใช้พลังงานออกไปมากเกล็ดเลือดเราจะยิ่งต่ำลงเรื่อยๆแล้วอีกอย่างคือว่าอาการวูบนี่แหละที่เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะวูบได้ตลอดเวลาตอนที่เรา แม้แต่ใครก็เอาเราไม่อยู่เนื่องจากผมมันตัวใหญ่ด้วยเนาะแล้วผมก็น้ำหนักตอนที่ไปก็คือ ประมาณ 99 100นะประมาณ101นะตอนนี้เหลือ 93นะฮะลดไป7กิโลนะฮะภายในที่นอนโรงพยาบาลก็ประมาณ 7-8 วันนี่แหละนะก็ทำให้เห็นได้ว่าแบบมันค่อนข้างที่ร้ายแรงแล้วตอนแรกเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ในมือหมอแล้วไม่น่ามีปัญหาแต่ทีเนี้ยเรื่องของเกล็ดเลือดเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราไม่สามารถที่จะตอบได้แม้แต่หมอก็ตอบไม่ได้เขาทำหน้าที่อย่างได้อย่างเดียวคือเจาะเลือดเราไปเจาะเลือดเราไปเจาะเลือดเราไปเพื่อดูว่าเกล็ดเลือดขึ้นหรือยังประมาณนั้นแล้วก็ยาพาราบางตัวไม่สามารถใช้ได้นะฮะเพราะว่า ยิ่งกินยาพาราเซตามอลมันจะทำให้เกล็ดเลือดต่ำลงนะฮะตอนนี้มันจะทำให้มีผลแบบนี้ถ้าบอกว่าเรามีอาการคล้ายๆผมอย่าเพิ่งไปกินยาพารานะฮะเข้าไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เกล็ดเลือดเราต่ำลงมากกว่าเดิมนะฮะมันจะทำให้เราแย่ลงกว่าเดิมนะฮะอันนี้ผมก็ถือว่ายังโชคดีตรงที่ยังพอมีแรงเพราะผมอยู่ชั้นบนด้วยเดินลงไปข้างล่างแล้ววูบตกบันไดก็เรียบร้อยตอนนี้สภาพในร่างกายเองอ่ะจาก 36,000 ทุกๆวันอ่ะแทนที่มันจะเพิ่มขึ้นมันก็ลดลงนะจาก 36,000 เหลือ 15,000 15,000ใช่ประมาณ 15,000 จากนั้นก็ลดลงไปอีก 15,000 ลดไปเหลือ 10,000ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ <laughs> แล้วรู้สึกว่าตอนจบตอนท้ายคือมันเหลืออยู่ที่ 3,600 นะฮะผมก็เลยต้องเข้า ICU นะฮะก็คือเอาเข้า ICU เพื่อให้เกล็ดเลือดนั่นเองนะฮะเขาก็ต้องสั่งเกล็ดเลือดมาเกล็ดเลือดก็คือเลือดที่มันเหมือนเลือดแดงๆนั่นแหละนะแต่เขาผ่านกรรมวิธีการไม่ว่าจะเขย่าอะไรก็ต่างๆให้มันเกิดเป็นเกล็ดเลือดที่เป็นเม็ดเลือดแข็งตัวขึ้นมานะฮะเพื่อใส่มาให้ร่างกายเราพอดีว่าผมก็ได้ กรุ๊ปเลือดที่มันไม่ได้ร้ายแรงมากกรุ๊ป AB ปกติมันก็เลย ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะสำหรับคนที่ต้องการเกล็ดเลือดที่มัน กรุ๊ปยากๆหน่อยก็อาจจะเครียดนิดนึงแต่เราก็ยังพอได้อยู่นะฮะก็ได้รับเกล็ดเลือดมา ก็หมอก็เฝ้าดูอาการนะฮะจากที่ เหลืออยู่ ในใบงานของหมอเขาเขียนก็คือ 3,600 นะฮะของผมจาก 36,000 ที่ไปเหลือ 3,600 ก็ได้เกล็ดเลือดเสร็จปั๊บก็ขึ้นมาอยู่ประมาณไปที่ หมื่นกว่าก่อนนะฮะหมื่นกว่าน่าจะเป็น 12,000 นะฮะจาก 3,600 ไป 12,000 นะฮะแล้ว 12,000 ก็ไป 50,000 แล้วก็ไป 99,000 อันนี้รวบรัดนิดหนึ่งแต่มันไม่จบแค่นั้นนะฮะแทนที่มันจะเพิ่มขึ้นไปเพราะว่าอย่างที่บอกครับเกล็ดเลือดของเรามันจะถูกทำลายอยู่ตลอดเวลานะฮะพอเราสร้างขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะถูกทำลายไปในการในตับในอะไรประมาณนั้นนะมันจะถูกทำลายไปตามระบบใครอยากทราบข้อมูลรายละเอียดก็ลองเข้าไปหาอ่านดูเกี่ยวกับเกล็ดเลือดก็แล้วกันนะ ก็ทำให้ เลือดที่เราได้มาเกล็ดเลือดที่เราได้มาเนี่ยภูมิคุ้มกันของผมมันไม่สร้างขึ้นมา มันได้แค่เป็นเกล็ดเลือดจาก ผู้อื่นที่เราเอามาใส่ในร่างกายเรานะฮะมันก็เลยทำให้ ของเราที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆอ่ะมันไม่เยอะมันน้อยนะฮะมันยังน้อยอยู่จากแทนที่เราไป 99,000 แล้วเรามีโอกาสที่จะถึงแสนละไม่ไป มันลงนะมันลงอีกนะอันนี้คือไม่ได้ลงจากเตียงไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะก็นอนอยู่ปกติอยู่ๆมันก็ตกลงไปอีกนะประมาณนั้นตกลงไปอีกไปเหลืออยู่จาก 99,000 เหลืออยู่ 50,000 นะกลับไปอยู่ 50,000 ก็คราวนี้ก็ ต่อจากนั้นคือเราให้เกล็ดเลือดไปแล้ว2ถุงนะผมให้เกล็ดเลือดไปแล้ว2ถุงอันนี้จำนวนไม่แน่ใจเท่าไหร่กว่า2ถุงเนี่ยได้มา 99,000 นะ 99,000 ค่าของเขาอะนะค่าเกล็ดเลือดนะแต่จริงๆก็คือต้อง 140,000 ขึ้นไปนะผมก็ไม่ไปสักทีมันก็ไปได้แค่นี้จากนั้นมันกลับมาที่ 50,000 ก็เลยต้องได้เกล็ดเลือดอีกถุงที่3นะฮะเดี๋ยวผมได้เกล็ดเลือด3ถุงก็หลังจากนั้นก็นี่แหละรวมเวลาประมาณสัก10วันถ้านอนโรงพยาบาลจริงก็ประมาณสัก7วัน7วัน7คืน 7-8 วันเนี่ยประมาณนี้แหละนะก็กว่าจะเริ่มมีการสร้างเกล็ดเลือดขึ้นมานะฮะก็ถือว่ากว่าจะผ่านได้ว่างั้นเถอะมันก็ค่อนข้างจะทุกข์ทรมานแต่ว่าตอนนั้นอ่ะ พอหลังจากที่เราเป็นไข้อ่ะมันก็จะเริ่มดีขึ้นละไข้เราจะเริ่มหายไปเหมือนเราเป็นไข้หวัดปกติแล้วเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆของผมติดอย่างเดียวคือตัวค่าของเกล็ดเลือดที่มันหายไปแล้วก็ต่ำลงมากเกินไปมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตปกติได้ถ้าเดินลุกขึ้นก็อาจจะวูบได้อาบน้ำเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องมีคนพาไปต้องมีคนพยุงต้องมีอะไรแบบนั้น ก็คือถ้าไม่จำเป็นเลยเขาไม่ให้ลงเลยเขาจะให้อึ บนเตียงเลยประมาณนั้นนะเนื่องจากภาวะเกล็ดเลือดต่ำเนาะประมาณนั้นก็ กว่าจะผ่านมาได้ก็พอสมควรตอนนี้ผมกลับบ้านมาได้นะแต่เมื่อกลับบ้านมาเมื่อวานนี้นะฮะก็วันนี้ก็ได้นอนพักถามว่าเกล็ดเลือดของผมยังอยู่ในภาวะที่เป็นปกติแล้วหรือยังก็ยังนะฮะยังไม่ถึงขั้นนั้นตอนนี้เรายังมีความรู้สึกที่ยังอาจจะมีแบบวิงวิงบ้างนะฮะวิงเนื่องจากแล้วก็เรื่องการเดินเรื่องอะไรต้องช้าลงหน่อยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดวูบขึ้นมาอีกเกิดจะลดลงไปอีกอะไรประมาณนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าหมอบอกว่าขึ้นแล้วอันนี้คือขึ้นแล้วขึ้นด้วยตัวมันเองแล้วเพราะว่าหลังจากที่เราให้เกล็ดเลือดมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาเฝ้าระวังคอยเจาะของเราตลอดเจาะเลือดไปดูว่าเอ๊ะมันผลิตเองหรือเปล่าวะหรือว่าเป็นแค่ เกล็ดเลือดที่เขาเติมเข้าไปให้เราประมาณนั้นของผมตอนนี้ก็หมอก็บอกแล้วว่า ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่เยอะมากมันค่อยๆขึ้นช้าเพราะว่าเนื่องจากเกล็ดเลือดเรามันก็ต้องไปเกี่ยวกับพวกเม็ดเลือดขาวพวกอะไรประมาณนั้นนะเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงอะไรประมาณนั้นเขาต้องมีความสมดุลต่อกัน นะตอนนี้ก็ยังต้องกินเกลือแร่อยู่ ก็ยังต้องกินเกลือแร่อยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็เรื่องที่ จะวิ่งจะอะไรเนี่ยห้ามแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้นะสำหรับการที่เป็นไข้เลือดออกนะฮะไข้เลือดออกมันร้ายแรงตรงที่ว่า เลือดเราออกไม่ได้นะฮะถ้าเลือดเราออกปั๊บเกล็ดเลือดเราต่ำเนี่ย เรามีโอกาสที่จะ แม้แต่เลือดที่ไหลออกเนี่ยตามไรฟันเนี่ย ก็อันตรายนะฮะ แม้แต่เรา เป็นแผลเล็กน้อยแค่นิดเดียวเราจะทำให้เกล็ดเลือดเราต่ำจน เราเสียชีวิตได้นะฮะนี่คือความร้ายแรงของไข้เลือดออก ที่แท้จริงเลยล่ะ <laughs> เพราะเรารู้สึกต้องบอกว่าผมเองผมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาก่อนนะฮะก็คือครั้งนี้ครั้งแรกแล้วคงขอเป็นครั้งเดียวก็แล้วกันนะตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ 45เนี่ยไม่เคยนอนโรงพยาบาลมาก่อนเลยนะ เข้าทีเดียวแล้วก็หนักเลย <laughs> ประมาณนั้นก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องๆนะก็ระวังลงหมั่นเช็คร่างกายด้วยนะส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติแบบที่ผมเล่ามาก็ ไปถึงมือหมอก่อนนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ไปตรวจเลือด ไปดู เกล็ดเลือดของเราว่ามันต่ำลงมากขนาดไหนลูกชายผมก็เป็นนะลูกชายก็ โดนยุงกัดเหมือนกันในนี้ก็ยุงไม่แน่ใจว่ายุงตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเกล็ดเลือดของเขามีอยู่ 250,000 260,000 นะตอนที่ เช็คเลือดครั้งแรกเกล็ดเลือดเขามีอยู่ 260,000 ของลูกนะแล้วก็ เขาเช็ค3ครั้งของเขาเช็คครั้งที่2เหลือ 250,000 แล้วอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ลดลงแปลว่าโอเคของเขาหายนะเรียบร้อยไม่มีปัญหาก็โล่งใจไปนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นก็จะแย่แบบผมประมาณนั้นเพราะว่าเด็กน้อยมันก็ไม่เหมือนกับเราเนาะอย่างเราถือว่าเรายังคิดว่าเราแข็งแรงอยู่แต่จริงๆแล้วสุดท้ายมาก็ มันก็เกิดเหตุได้โดยที่แบบเราไม่คาดฝันเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ เป็นห่วงนะผมก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็มีสอบถามเข้ามาก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมขอเวลาสักพักหนึ่งแล้วกันนะในการที่ จะตอบคำถามหลายๆท่านก็มีค้างเพราะว่าเนื่องจากนอนอยู่บนเตียงทุกวันเลยมันไม่ได้ทำอะไรแล้วโทรศัพท์มือถือผมก็ไม่ได้ใช้นะไม่ได้เล่นเพราะว่า มันไม่มีอารมณ์ในการที่เราจะทำแบบนั้นได้เพราะตอนนั้นก็คือตอนที่ป่วยอยู่มันก็ยังมึนยังอะไรอยู่นะ พอทุกอย่างมันเหมือนคนไม่มีแรงฮะมันไม่มีเรี่ยวแรงเพราะว่าเราไม่มีเกล็ดเลือดอย่างที่ว่าเกล็ดเลือดก็คือมันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันอะไรขึ้นมา ทำให้เราอ่อนล้าอ่อนเพลียไม่ปวดตัว เป็นไข้ ก็หนาวสั่น หนาวอยู่ดีๆเปิดแอร์เย็นๆแต่เหงื่อท่วมตัวก็เป็นแบบนั้นด้วยประมาณนั้นนั่นคือภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องตอนนี้ก็ ดีขึ้นนะฮะดีขึ้นแล้วก็กลับมาอยู่แบบ อยู่ก็ยังต้องเป็นแบบ slow life อยู่นะยังใช้ชีวิตแบบว่าเบาๆอยู่นะ <laughs> ยังไม่ ได้ทำอะไรหนักๆนะฮะก็พยายามที่จะ ดูอาการดูก่อนนะฮะดูอาการตัวเองไปก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดวูบขึ้นมาก็จะเป็นปัญหา ต่อเนื่องอีกเดือดร้อนหลายท่าน <laughs> ก็โอเคคลิปนี้หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ด้วยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่เข้ามาดูมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีเนาะไม่ได้เกี่ยวกับการต่อนู่นต่อนี่ต่อนั่นหรือการรีวิวของอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ บ้างก็สักเล็กน้อยก็ยังดีนะสำหรับเพื่อนที่ผ่านเข้ามาฟังเข้ามาดูนะฮะก็ ยังไงก็ขอบคุณหลายๆท่านที่แสดงความเป็นห่วงมานะฮะทั้งทาง inbox หรือทางอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ขอบคุณมากนะฮะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราก็ค่อย เริ่มมีแรงขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำคลิปกลับมาเหมือนเดิมนะฮะสำหรับท่านที่ตอบคำถามก็เดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวถ้าพอเริ่มจะ ดีขึ้นหน่อยเดี๋ยวผมก็จะเริ่มไล่ตอบคำถามเขาแล้วกันถ้าน้องยังต้องการคำตอบอยู่นะ <laughs> มันผ่านไปหลายวันมากๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตอบเลยนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ